ครับ
อันนี้เรามาฟันนะคะ อันนี้ต้นข่อยนะคะ
นะฮะต้นข่อยนะครับ เรียบร้อย
101 กิ่ง
มานี้มาดูต้นไผ่ครับ
ในกอไผ่ เดี๋ยวเราไปดูกอไผ่ค่ะ อันนี้ใช้มีดอะไร
มีจำนงครับจำนง
อันนี้ช่างจำนงค่ะ ช่างโคราชเลยนะคะ อันนี้คุณทิวนะคะ คุณชัยวัฒน์นะคะ คุณชัยวัฒน์จะมาฟันไม้ไผ่ให้ดูนะคะ อ้าวหัวมา
เอาไผ่แก่ก่อนนะครับ
ดูอันนี้ไม้ไผ่แก่โอเคค่ะ ค่ะ นี่นะคะ
ติดต่อครับ
นี่นะคะ ฟันไม้ไผ่จ้ะ โอ้ขาเลยนะคะ อันนี้นะคะ ดูได้เลยไหนนี่ช่างจำนงนะจ๊ะโอเค ไม่มีบิดนะคะ ไม่มีเบี้ยวนะคะ อันนี้ใช้เล็กอะไรตีนะ
อันนี้จะฟันงัวต่อนะครับ
ว้าย <laughs> อันนี้ฟูงัว
ไปเจอกิ่งสดบ้างนะครับ
เนี่ยค่ะนี่จะฟังกิ่งสด
อันนี้ นะครับ
นี่นะคะ
เนี่ยครับ
ขอดูคมหน่อยค่ะ ขอดูชัดๆขอดูชัดๆนะคะโอเคนี่นะคะคมไม่มีบิดเลยเนาะ
ไม่มีบินครับ
ค่ะ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวไม่มีปิ่น